สวัสดีครับ มื้อนี้ได้ของเล่นมาใหม่ครับ จาก Lazada นั่นน่ะ นะครับ เพิ่งรับมา เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับ เป็นจั่งใด สำหรับถ้าแกะ แกะกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าอิหยัง น่าสิรู้อยู่ดอก <laughs> แต่ว่าอาจสิบอกไปในคลิป ในชื่อคลิปละ มาแกะนะครับ ว่าสิผ่านบ่ การห่อ โอ้ การห่อบ่อยากผ่านครับ บ่มีการกระแทกกันหยังมาให้เลย อ่ะ ครับ กล่องน้อยๆ มาแกะเบิ่งนะครับ นี่ อ๋อ นี่เป็นชุดซ่อมนะครับ ครับ ห่อมาแค่นี้ แกะ นี่ครับผม Regulator ปรับในครับ ตัวนี้ห้าร้อยเท่าใดครับ ห้าร้อยยี่สิบบาทบ่ครับ ได้มา ส่งฟรีครับ Lazada ตัวนี้มีรอยนะครับ เดี๋ยวสิเปิด เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อาจสิเป็นรอยเทสหรือรอยหยังมาแล้วครับ ครับ ยี่ห้อ คิวบาร์บ่ ผมก็บ่รู้ นี่ครับ ลมออกพันแปด อัดได้สี่พันห้าครับ นี่ครับ เกี่ยวเข้าถัง อันนี้เกี่ยว ไอ้บ่แม่นเกี่ยวเข้าถัง ตัวนี้เกี่ยวเข้าวาล์ว ตัวนี้เกี่ยวเข้าถังครับ แล้วก็บ่รู้นะเกี่ยวหยัง เขาฮ้องว่าเกี่ยวหยัง ลืมมา ครับ โดยรวมก็โอเคครับ สวยงาม อันนี้เป็น นี่ครับ เป็นคูณพันนะครับ หนึ่งก็คือหนึ่งพัน สองคือสองพัน นี่ครับ ยามสิใช้เราต้องถอดตัวนี้ออกมา เอาตัวนี้ออกก่อนครับ ต้องเอาไอ้นี่ออกก่อน ไอ้นี่ครับ แกนนี่ครับออก เดี๋ยวมันก็ได้ นี่ขันออกได้บ่ อู้ บ่น่าได้ เดี๋ยวไปหาไอ้หกเหลี่ยมมาก่อนนะครับผม แป๊บนึง มาแล้วครับผม นะครับ ได้มาแล้ว เดี๋ยวหาก่อนเบอร์ใด เดี๋ยวจะออกให้เบิ่งนะครับ ขันออกมาก่อน ออกยังไงล่ะ โอ้ สองตัว <laughs> ลืมเบิ่งครับ ขันออก นะครับ แล้วก็หมุนออก ขันแล้วก็หมุนครับ นี่ครับ แล้วก็เอาอันนี้ออก อันนี้ระวังเลยนะครับ มันสิหลุด นี่ครับ เอาสปริงออก แหวนที่เขาเลี้ยงมาให้แล้ว จะเอาสปริงออก กับเอาแกนนี่ออกครับ นี่แหละ สองอย่างนี่ออก มันก็หมุนเข้าขึ้นครับ เดี๋ยวเอาขึ้นกัน ครับ ระวังนะครับ มันสิหล่น สิเลี้ยงขึ้นบ่ถือ ครับ ก็ขันเข้าขึ้นมา เอาแน่นๆนะครับ เดี๋ยวมันสิหลุด อาจสิมืดแน่นะครับ <laughs> ใกล้สิค่ำละ บ่ได้ ไฟบ่อยากแจ้ง อ่ะ ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันครับนี่ ตัวนี้ มันเป็นตัวระบายลมนะครับ นี่เป็นจุกเติมลมครับ นี่ครับ จุก เป็นควิกวันเวย์ครับ นี่เนาะ ใช่ละ ไม่เห็น ครับ โดยรวมกับสวยงามครับ มีโอลิงมาให้ในนี้ครับ โอลิง แล้วก็อันแถมมาเป็นชุดซ่อม เป็นโอลิงใสสองตัวโอลิงดำตัวหนึ่ง ตัวใสก็น่าจะใส่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ครับเรียบร้อยครับ อืม อันนี้เราก็เก็บไว้นะครับนี่ เก็บไว้เพื่อมันใส่บ่ได้เราก็ไปเปลี่ยน ก็ส่งกลับไปเบิดนี้ครับแต่ว่าอันนี้บ่มีประกันนะครับ แต่ว่าเพื่อทางร้านเขาเปลี่ยนให้ นะครับผม ห้าร้อยสิบบาท ห้าร้อยยี่สิบ โอเคเลยครับ สวยงามครับผม สำหรับใครที่อยากได้ก็ สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวแนะนำให้ครับผม เหล็ก เพนบอลนะครับ เป็นเหล็กจีน นะครับ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้กัน ขอลาไปก่อนที่เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นั่นด้วยครับผม คลิปนี้กันไปก่อนครับ สวัสดีครับ